สวัสดีครับกลับมาอีกนะครับกับการแข่งการ์ดไฟแวนการ์ดประจำร้านการ์ตูนพี่พงศ์วันนี้แข่งที่สาขา2ประจำวันที่เท่าไหร่เอ่ยนึกแป๊บหนึ่ง
จำไม่ได้ 10 มิถุนา
วันนี้วันที่ 10
10 มิถุนา
วันที่10
5 60นะครับผมวันนี้ก็มี2 clan เข้ามา fight กันนะฮะกับคนแรกครับทางซ้ายมุมซ้ายมือครับน้องเก่งนะครับกับ clan อะไรครับ
เก่งจ๋าครับ รอยัลพลินเจเวนไนท์ดำ
รอยัลอ๋อรอยัลสายจีวไนกับน้องต้าครับวันนี้มากับใครครับ
ลิงจ็อกเกอร์ครับ
อ๋ออุ้ยสีขาวนี่สายครับ
เมสไซอา
สายพระเจ้าครับเมสไซยา
สายใหม่ของเรา
นะครับ แต่เป็นสายใหม่ครับซึ่งเพิ่งออกใน TD GTD ตัดเลยครับ
ตัดกองเลยนะ
เราอยากรู้เราอยากรู้ลิส
ทำการแตกการ์ดครับ
ชนะเดี๋ยวกูเลี้ยง
ต์ได้เข้าเหมือนกัน
ครับผม
เดลี่ควีน คนละแก้วเลย
DCI
สำหรับใครที่สนใจการ์ดไฟแวนการ์ดนะฮะหรือการ์ดอื่นๆนะฮะสามารถติดต่อทางเพจร้านการ์ตูนพี่พงษ์ที่อยู่ใต้ description ได้นะครับผมหรือจะเป็นหนังสือการ์ตูนนู่นนี่นั่นหรืออยากสั่งของอะไรก็ inbox ไปที่เพจนะครับ สั่งได้จริงๆนะเอารูปให้พี่พงษ์เราพี่พงษ์เนี่ยพงจังสั่งได้นะฉายาเขานะครับ
ตา
นะครับโอเค
สัปดาห์นี้เหนื่อยนะ
เหมือนเสกมา
sleeve อย่างนี้ก็มีขายนะอยากได้ก็บอกกันมา
อันนี้ไปหาซื้อมา
เชื่อเถอะพี่พงษ์พงจังสั่งได้ขอให้สั่งเถอะ
50ใบครบ
เพราะผมสั่งมาแล้ว
แค่เด็กมึงยังนับเลยอ่ะ
เราต้องนับก่อน
ต่อกันดั้มอยากได้กันดั้มยังสั่งได้
เออเนาะแผ่นเพทูได้นี่หว่าไปสั่ง
ฮะ
แผ่นเกมเพทูก็
ไปสั่ง ไป เสื้อ
2ใบ
โอเค3ใบครับ
ขอ มัน เขาว่า โอเคเนาะแต่การเรียบร้อยนะครับผม
โอ้ขอ ก็มือลื่น เล่นมากไปตามเมื่อกี้
ครับ
โอ้โย
โอเคแต่การเรียบร้อย
ชนะเดี๋ยวเลี้ยงเดลี่ควีน
อ้าวลงมาแล้วครับ
ถ้าอุชนะ
เริ่ม turn ของรอยัลพาดินครับ ตี เช็ค damage trigger check เรียบร้อย ต่อไป turn บุกของลิงโจ๊กเกอร์
เอาลงก่อน
ลงมาแล้ว1 2 3อ้าวแห่ตีแล้วครับ
7,000 9,000
คิวพาวเวอร์
กระแทกก็รัว
14,000 ดอกพลัง
ได้ trigger อีกนะครับ เอาละครับบุกกลับครับแห่มาแห่กลับนะครับ
ร้อย สกิลเสือครับ
พี่เสือเราเรียก
เขาบาติดชื่อจีเวลไน
เชิญมาได้หนึ่งตัว
ครับผมเรียกตัวตีหมื่นจีวไนมา
โอ้โหทั้งเด็ก
ดูก่อน
นะครับ
ข้าง
หาตีข้างนะครับ
ข้าง
ตีข้างอีกครับตัดกำลัง
โอ้ เย่
ทำไมครับน้องต้า คิดหนักคิดหนักอ่ะปล่อย
เข้า
อ่ะปล่อยอีก
อะไรกันเนี่ย
ตอนนี้ damage ที่2-2นะครับผม
ไว้
อีโก้เมสไซอ่ะ
มาแล้วครับ อันเชยโกเมไซยาพระเจ้าเรามาแล้วตีครับ
เท่านั้น
16,000โจมตี vanguard
โนกา
ไม่ป้องกันเช็ค1 2
ไม่มีอะไร
ไม่มีอะไรนะฮะ
จบเธอแล้ว
ตอนนี้อยู่ที่3นะครับจีวันไนมี3 damage ครับ
อสเตร
โอ้โหเอสเล Broken Heart เอสเลจีวันไน
รีเวิร์ส
reverse
อะไรกันเนี่ย
ไซกราเบตลงมาครับ Skill จัสโซครับ
สามสาม
เพิ่มพลัง3,000ให้กับ rear guard แถวหน้า ดูก่อนครับ
ให้ครับให้ผมให้ครับน่าเกลียด
อีกฝ่ายให้ครับ
ผมให้ครับผมให้
ดูแวะ
ตีวืนนะครับ1แล้วก็ตี van
พี่จี
อีกฝ่าย PG ครับ ฝ่ายของลิงโจ๊กเกอร์ PG อัดหน้า
โอกาส
ไม่ป้องกันได้ฮิวนะครับ
ฮิวพลัง ใช่เป็นดอก ไป
เอาละครับลิงโจ๊กเกอร์ทำการ stride
ฟรีเซอร์
เรียก K Element นะฮะบริซ่าลงมาครับ skill ฐานล็อก1แล้วก็ล็อกอีกฝ่าย 1
บวกห้า ไปความหนึ่งหายจีบวกหมื่น
ครับตอนนี้
อันหนึ่งใจเย็นใจเย็น GB 2อันล็อกโซบาจั่ว
skill G เบรก2นะครับ
เข้าโซ่หาการ์ดเกรด 3ที่มีความมือใส่อาขึ้นมือ
โซบาได้ตัว skill ตัวเริ่มเมื่อทำการปลดล็อกครับ สามารถหาอันเทอร์อีโก้เมสอาขึ้นมือได้ครับผม ตอนนี้การ์ด สายพระเจ้าเต็มมือครับ
จบเทิร์นจบ
และ damage ที่จีวันไนมีคือ4ครับ ทำการ stride ครับ โอ้
โอ้
ตัวนี้มันเซนโบดากอน
น้องตานี่ร้องโอเลย
ได้เวลาไปเฝ้าพระอินทร์
stride
<laughs> เฝ้าพระอินทร์
ที่ สุดยอด
รับเลย
ชี้ไปเดียวตายครับ
ได้ที่พลัง
โอ้โห
แหกครับ
ดอกพลังข้าง
รอพลัง
เฮ้ย
แหก
เช็คมีจะได้ฮิวไหมคี
ที่พลัง
จะมีฮิวไหม
อยู่ไปเอ้อยู่ได้นะ
ฮิวได้ครับ ได้ heal trigger ครับ
พลังให้แวนทั้งหมดเลยนะไอ้สองใบนะ
damage ที่ 5ครับมากกว่าอีกฝ่ายยัง damage
เกือบไปเฝ้าพระอินทร์แล้วครับ
โดนไปสามที่เขายังรอดนะฮะ
เท่าไหร่นะ
สามสามหนึ่ง
ไม่31,000นะ
เอ้ยสองที่เกินว่ะ
สองทิกเกอร์ 26
ก็สองหก
19,000 26ก็
การไม่ขอนับใหม่
ขอหมื่นกันหมื่น
กันหนึ่งมือครับ
จบเลยยัง
น้องต้า
อันล็อกโซบาจัว
พระเจ้านี่เป็นพระเจ้าครับ
เกือบไปเฝ้าพระอินทร์แล้วครับ
แตนแอนดอ
skill สุดยอดมาก
มือ
สาม
สุดยอดมากนะครับทุกนี้
หน้ากวนตีนครับ
4-5นะครับ damage นะฮะตอนนี้น้องต้า stride ครับ นี่ตัวนี้ครับ G Unit ตัวใหม่ฮะที่มากับ GCP 03นะฮะ
ล็อก 13คำหนึ่งหงายจี
หายจี
โอเมก้าเอ้ยโอเมก้าล็อกฝั่งนี้
skill ของตัวเกรด4นะครับโอเมก้าล็อก1แถวนะครับ
26
ตีเบาๆ26ครับ แบงค์ย่อยก็มา
สองได้ สองได้ใช่ไหม สามได้
3 ได้นะครับ1
คิวได้พลังให้เรีย
โอ้ยได้ heal trigger ครับอีกแล้วนะครับน้อง
ตีวัน 17,000
เหลือ 4 damage ครับเท่ากันแล้ว4-4 ครับ damage เสีย
โซบาจั่ว
counter blast คนละ1เท่านั้นนะครับ
เมื่อกี้อันล็อกไงนะ
พระอินทร์มาอีกแล้ว
พระอินทร์มาอีกแล้ว
อันนี้ตัวเกรด1จาก my turn ครับปลดล็อกหงาย damage
ซื้อได้ทางร้านพี่พงษ์
เท่าไหร่
เบากว่ารอบที่แล้วก็3 3 4 2
4-2 2 คีนะครับโอ้ยมือไม่น่ามีการ์ด
อืม
มีดิมันต้องมี
มาครบทั้งเด็กเลย
มันต้องมีมันต้องมี
มือไม่น่ามีการ์ดประชดครับ <laughs> เอาตรงๆ
แหมมือเยอะขนาดนี้
เนี่ยที่วางนี่พีจี
10,000
<laughs> ไม่ใช่ฮะ
นี่สรุปคือตากวนตีเล่น
โอ้พอพระอินทร์แล้วมึง
ประมาณนั้นนะครับ นะครับผม
10,000 20,000 30,000 40,000
4 damage 4 damage เจอเส้นโบตีไป2คีครับ
20,000 30,000 40,000 2ได้เข้า
โอ้2ได้เข้า
3 1 4 1 5 2แล้วเนาะ
โอ้ย ความบอดนี่มันอะไรกัน น้องตาครับทำมือเหมือนผู้กำชัยชนะครับ
เว้นแปดแวน
ยอมโดนนะครับ
อันล็อก
damage ไม่หนีกันครับ 4-5 4 เท่าบ้างอะไรบ้าง
เมื่อ
นะครับ
<laughs>
เอาละครับน้องต้าเรา
น้องตานี่ได้
จะปิดใน turn นี้ได้หรือไม่หรืออีกฝ่ายจะกันไม่ได้กันแน่
เราไปดูกัน
เรามาดูกันนะครับน้องต้าจะทำซี่เฮ็ดจังใด
ไลฟ์
โอ้ยทอดังเว้ย
ไลฟ์เป็น deleter ชื่ออะไรไม่รู้
เดี๋ยวอ่านให้
ไม่ต้องอ่านแล้ว
แจ็คคาโพส
ช่างมันเถอะจำไม่ได้
เออช่างมันช่างมันช่างมัน
เซฮีท
เซฮีท
ชื่อแม่งเอเลี่ยนจัด
หน้ามันก็เอเลี่ยนชัดๆ
หนึ่ง แยังเหลืออยู่ไหมไม่เหลืออยู่
ลีเจียนนะครับผมเอาดูผู้เมนนะฮะ
ไม่มี
เหมือนจะไม่มี
เหมือนจะว่าวครับ
อ้าว ระวังซีกว่าวนะแจ๊ะ
จะว่าวหรือไม่เราไปดูกัน
ฮึบ
ไม่ยังอยู่ครับยังอยู่
โอเคทำการซีกเมนนะครับ
เอาสองทิ้งมือ
เดี๋ยว
ดิลีทดู
skill นะฮะ delete ฝ่ายตรงข้ามนะฮะพลังป้องกันพลังตั้งรับเป็น0
โคล
โอ้
โคล
มีบูทครับ
ตี22
เอาละครับ 2-2
เฮิงซิงคาโท
ก่อนนะ
ฮะ ทำไม
ไม่ใช้ครับ
เสร็จแล้วพีจี
อ๋อดอ เขาเรียก
ได้ดอเพิ่มมือแล้ว
21,000ความหนึ่ง21,000 16,000
ฮิวพิเตอร์ฮิวได้พัน
เอาละครับ
อยู่ไม่ได้สักผม 5 damage ครับตีขอมัน16,000ก็
คิวไม่ได้ครับ damage เท่ากัน
ขอ 15,000
ขอ 15,000
นะครับ
จบเทิร์น
แบงค์ย่อยนะฮะ แบงค์ย่อยไปละ5,000
เก้าเบต
<laughs> กาเบมาอีกแล้วครับ
อัศวินจากฟากฟ้า
ตื่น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 
เฮียนี่ดีใจจ้าสัตว์
ไม่ดีใจกับมันนะ
ฝรั่งเนี่ยไปกินเดลิควินปะ โรบินสัน
นะครับโอ้ย skill เลนบวกหมื่น
โอ้ย 60,000
แป๊บหนึ่ง ขอดูก่อน
กาดรัวๆครับ อีกฝ่ายบอกถึงกับเครียดนะฮะฝ่ายพระเจ้าลิงโจ๊กเกอร์สาขาครับ เครียดจริงเปล่านั่นไง เขามาแล้วเขามาแล้วด้วย PG
แต่
unlock นะครับตอนนี้
แอนดอ ไลท์พระเจ้า
ไม่ใช่อาแต่พระเจ้าอีกรอบครับ
ฮีโก้เมสไซอ่ะ
สไตล์ด้วยนะ
เมลี
คอตบาร์ skill ล็อก เลียถองหนึ่งตัวแล้วเลีย
ล็อก
ฝั่งตรงข้ามอีกหนึ่งตัว
บวก3
ยัสโซบวก3,000เอาละครับ
12,000
5,000จ้า
มือมีกี่ใบ
สี่
ขอ สี่ใบสี่ใบโอเค ไป12,000เฮ้ย
ตา
ตาเช็คก่อนดิ เอาไม่เช็คอ่ะยอมแพ้ไปนะครับ อ้าวสรุปวันนี้ครับ
สุดยอด
พี่ให้มึงอยู่แล้ว
แชมป์ก็คือน้องต้าผู้ใช้ deck ลิงโจ๊กเกอร์เมสไซอาสายพระเจ้านั่นเองครับและแน่นอนว่าถ้าเป็นสายลิงโจ๊กเกอร์ก็มีการผ่า deck นะครับแน่นอนครับสำหรับแชมป์สัปดาห์นี้ครับแล้วก็เจอกันใหม่สัปดาห์หน้าครับที่สาขานึงครับสวัสดีครับ